สงครามร้อยปี 1337 ถึง 1453 ระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส เป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ยุโรปที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ที่ยาวนานและเลือดนอง มันเริ่มต้นจากความขัดแย้งเกี่ยวกับสิทธิ์ในการครองบัลลังก์ฝรั่งเศสของกษัตริย์อังกฤษ ซึ่งนับถือว่าเป็นผู้สืบทอดที่ถูกต้อง การรบที่สำคัญสำคัญ เช่น การรบที่ไฮสตริง Battle of Crécy และการรบที่ปัวเจ Battle of Poitiers ทำให้อังกฤษมีชัยชนะ โดยใช้เทคนิคการรบใหม่ เช่น ลูกธนูยาว วิถีการโจมตีที่เกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว ในช่วงกลางของสงคราม โจออนอาร์ค Joan of Arc หญิงสาวที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศส ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ประชาชนชาตินิยม สู้เพื่ออิสรภาพ เธอนำทัพเข้าช่วยปลดปล่อยเมืองออร์ลีนส์ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่วิธีการต่อสู้ใหม่ สงครามสิ้นสุดลงเมื่อฝรั่งเศสเอาชนะอังกฤษในปี 1453 ส่งผลให้ฝรั่งเศสกลับคืนสู่ความเป็นอิสระในที่สุด สงครามร้อยปีไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ แต่ยังนำไปสู่วัฒนธรรมและอัตลักษณ์แห่งชาติที่เข้มแข็งขึ้นในทั้งสองประเทศ สู่การพัฒนาของยุโรปใน